สบายดีเด้อ มามื้อนี้สิพามาเฮ็ดแจ่วน้ำปลาแดก แจ่วพันปลาเนาะ หรือว่าเมี่ยงปลา อ่า เฮ็ดแบบตำเนาะ บ่เคี่ยว แซ่บแต่ว่าง่าย ผู้ที่บ่ค่อยมีเวลาเนาะ มักอิหยังง่ายๆ แต่ว่าแซ่บก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเนาะ พันปลานี่กินยามใดก็แซ่บนะ น้ำแจ่วเหนียวๆเนาะ มามาลงมือเฮ็ดกันเลย มื้อนี้หั้นเน่ก็จะใส่ปลาจาระเม็ดนี้ อ่า เพราะว่าก้างบ่หลายหั้นนะ แล้วก็มันแซ่บได้ปลาอันนี้น่ะเนาะ แล้วก็สิล้างให้สะอาด เอาฟืมออก แล้วก็เอาไส้ข้างในออก แล้วก็สิแล่แบบนี้เนาะ ก็สิมาปรุงรส มาเอือบว่าซั่นซะเนาะ ใส่เกลือ เอือบให้ทั่วทั้งสองด้านเลยเด้อ มื้อนี้กินคนเดียวเนาะ ก็เลยปิ้งตัวเดียว ปิ้งตัวเดียวนี่ก็กินบ่ได้เบิดเดะนี่ แล้วก็ใส่เอือบผงกระเทียม เวลาเราเอือบเนาะ เราก็พีพีให้ ให้ผงกระเทียมว่านั้นเนาะ เข้าไปซึมเข้าไปในอันซี้นปลา หลังจากที่เราเอือบแล้วเนาะ ก็สิเอาไปปิ้งใส่หม้อแอร์ฟราย แต่ว่าจะใช้ไฟเบรก อ่า ใช้ไฟอยู่ สามร้อยห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์ ใช้เวลาอยู่ สิบห้า นาทีเนาะ ในเวลาเอือบก็สิแผ่ท้องออกแบบนี้เนาะ แล้วก็จะเอาผงกระเทียมมันใส่เข้าไปข้างในพร้อม มันจั่งสิได้นัวทั่วถึงกันหั้นนะ ช่วงที่เรารอปลาอยู่เนาะ เราก็มาเบิ่งเครื่องสำหรับพันเลยเนาะ ก็จะมีข้าวปุ้น บักถั่วยาว ขิง มักเล่น ถั่วงอก มะเขือ หัวสิงไค แล้วก็ข่า เครื่องพันปลานี่บ่ตายโตเด้อ ไผมักอิหยังก็เอามาพันใส่ได้เลยเนาะ ส่วนผักมื้อนี้ก็จะมีผักสลัด หอมลาบ ผักชี มักถั่วยาว สนาลี่ แล้วก็มักถั่วแปบแบบนี้ ไผมีใบมักแปบใบบักถั่วแฮ่งแซ่บเนาะ ไผมักผักหยังก็เอามาพันได้เลย มามาตำแจ่วบัดนี้น่ะ จะใส่มักเผ็ดดิบ ผักเทียม หอมแดง แล้วก็ใส่น้ำตาล อ่า เน่มักหวานแด่เนาะ ก็เลยใส่น้ำตาลหลายแด่ แล้วก็ใส่แป้งนัว คือว่าหั้นแหละเนาะ ไผมักรสชาติแบบใดก็ปรุงเอาตามใจเลยเนาะ หลังจากตำให้มุ่นแล้วเราก็มาใส่น้ำมะขาม น้ำปลาแดก บ่ได้ยากเนาะ ง่ายๆ หลังจากนั้นเราก็คนผสมให้เข้ากัน แล้วก็ซิมเอารสชาติที่เรามักเนาะ บ่พอหยังก็เพิ่มเติมได้เนาะ เด้หน้าตาแจ่วเราก็สิประมาณนี้เนาะ ขุ่นอดตัวออกมาแบบนี้ หรือว่าไผมักเขียบหมูหั้นนะ ก็ตำเขียบหมูใส่นำก็แซ่บคือกันเด้อ นี่แล้วล่ะเนาะ แจ่วนี่แสนง่ายแสนง่ายแต่ว่าแซ่บ นี่ปลาเราก็สุกแล้วได้บัดนี้นะ มามาเบิ่งปลาเนาะ นี่ตัวนี้เนปิ้งสิบห้านาทีกับพอดีเหลืองแบบนี้พอดีแซ่บเนาะ ง่ายแสนง่ายเนาะพันปลากินยามใดก็แซ่บ มาเบิ่งเครื่องพันเนาะ ตัวนี้นี่เครื่องพันนี่ไผมักอิหยังเพิ่มเติมก็เอาตามที่ตัวเองมักโลดเนาะ สำหรับผู้ใดที่บ่เคยกินพันปลาหรือว่าเมี่ยงปลาเนาะก็มาเบิ่งเนาะสิพันให้เบิ่งตัวนี้เนาะก็จะใส่ผักสลัด หมักถั่ว หมักเลน ข่า มะเขือ ถั่วงอก หัวสิงไค ข้าวปุ้น แล้วก็ผักเนาะ ผักชีผักอ่า หอมลาบ แล้วก็เอาเนื้อปลาใส่ แล้วก็เอาแจ่วราดเนาะ ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเนาะแล้วสิติดใจ โอเค คลิปนี้เนี่ยก็ไปก่อนเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บาย